โอ้ตัวนี้โอ้
โอ้ โห
โหโหมาอย่างนี้แล้วโอ้โห
ใหญ่มากดูดิโอ้ย
เราจะกินตัวเล็กไหมล่ะ
อ๋อโยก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 
หนูกลัวตัวกองอันนี้ดีกว่า
ไม่ตกหรอกอันนี้มันมีตะข่ายอยู่
หนูกลัวดี
พี่ปื้มเสียวหนีไป
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่ปื้มอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่คาเฟ่ครับ
อยู่ที่คาเฟ่ที่ไหนครับ135โค่ยคาเฟ่พี่ปื้มเคยมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม
เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะทำท่าเต่าให้ดู
อ๋อพี่ปื้มจะทำท่าเต่าให้ดู
นี่เพื่อนๆดู
อ๋อโอ้ยเหมือนเต่าเลย <laughs> ไหนพี่ปื้มมีอะไร
เอาไม่มาครับ
ที่นี่มีปลาคาร์ฟใช่ไหมนานมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนๆเอาปะครับ
โอ้นี่ไงปลาคาร์ฟ
ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เลย
ใหญ่
นั่นไงพี่ปื้ม
ฮะ
นี่ไงปลาคาร์ฟอยู่ในนี้ไงนี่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  นี่ไง โอ้นู่นมีตัวเล็กมันแอบนอนอยู่ข้างล่างด้วยพี่ปื้มเห็นป่ะนู่นไง
ไหนอ่ะ
ตัวเล็
ใช่
กมันแอบนอนอยู่
มา
โอ้สวยมากเลยอ่ะอีกแล้วเพื่อนๆดู
นี่ ตรงนี้ก็มีเยอะมาก
โอ้ตัวใหญ่โอ้ดูตัวใหญ่มากเพื่อนๆเห็นเลยหรือเปล่านี่โอ้โอ้โอ้ใหญ่มาก
อุ้ย นี่ อุ้ยตัวเนี้ย
นี่ ไหน
เนี่ย ตัวใหญ่มาก
นู่นนู่น นู่นตัวใหญ่มาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว
ว้า ว มันตัวใหญ่มากเลยนั่น
ไม่ พี่ปื้มตื่นเต้นมากๆเลยเพื่อนๆ
ว้าว
เพราะว่าพี่ปื้มอ่ะชอบปลาใช่ไหม
ปลา
พี่ปื้มชอบปลาพี่ปื้มตื่นเต้นมากๆเวลาเจอปลาครับเพื่อนๆชอบเหมือนพี่ปื้มหรือเปล่าพี่ปื้มดูตัวนู้นดิตัวใหญ่กว่าพี่ปื้มอีกตัวนั้นน่ะเห็นไหมมันนอนอยู่ข้างล่างน่ะ
ไหนอ่ะ
นู่นมันจะมาหาพี่ปื้มแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็ก นั่นไงตัวเล็ก
สีสวยมาก
ตัวเล็กด้วย
นู่นไอตัวยักษ์มันอยู่ข้างในนู่นเพื่อนๆเห็นไหมตัวใหญ่กว่าตัวพี่ปื้มอีกนะ พี่ปื้มไปดูอะไรอ่ะเนี่ยปลาอะไร
ไป ดูปะครับ
อันนี้ปลามังกรพี่ปื้ม
ฮะ
อันนี้ปลามังกรนะ นี่ก็จะเป็นสะพานให้เราเดินข้ามไปได้นะเพื่อนๆพี่ปื้มไม่ยอมไปนั่งทานอาหารเลยเพื่อนๆพี่ปื้มมาดูแต่ปลาคาร์ฟครับ
เดี๋ยวถ้าเราหลงน้ำ โอ๊ย
โอ้โอ้พ่อเฉียวพ่อเฉียว
ฮะ
พี่ปื้มเฉียวไหม
หนูเชียวอะ
เฉียวเหรอ
เชียวเหมือนกัน
เราอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ริมน้ำเดินต้องระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าอาจจะตกน้ำ
ดู อาจจะตกน้ำได้นะดูนู่นเราเห็นปลาคาร์ฟจากข้างบนเลย
เต็มเลย ยาฮู
นี่ก็มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย
ฮะ
มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย
โอ้ยเขียว
เฉียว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 ไม้มันโยกโยกใช่ไหม
เขียวอะ ไหนมันยุกโยก ไม่ยกตรงนี้ไม่ยกโกก
นี่มีเก้าอี้ให้นั่งตรงนี้ด้วยนะ
ตรงนี้ไม่มีปลาเพื่อนๆเขียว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 
พี่ปื้มเฉียวครับพี่ปื้มเฉียวดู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  ตัวใหญ่มาอีกแล้ว
โอ้ตอนนี้โอ้
โอ้
โหโหมาจากนี้แล้วโอ้โห
ใหญ่มากดูดิ
แล้วมันจะกินตัวเล็กไหมล่ะ
ตัวใหญ่โอ้มันจะกินกับตัวเล็กไหมล่ะนั่นน่ะสิ ปลาคาร์ฟเป็นสัตว์ใจดีนะ
เพื่อนๆครับ
โอ้ริมคลองก็นี่ก็มีปลาคาร์ฟด้วยนะ เพื่อนดู
ฮะ
นี่มีปลาคาร์ฟ2ตัว
ชิงช้า
โอ้มีชิงช้าให้เล่นด้วยเอาพี่ปื้มเล่นชิงช้าครับนี่ก็
แต่มันใหญ่อะ
โอ้มันใหญ่ใช่ไหมนี่ครับคือติดริมคลองเลยนะ
ริมคลอง
บรรยากาศดีมากเลย
ต้องผู้ใหญ่เล่นอะ
คนเด็กเล่นก็ได้ถ้าพี่ปื้มจะนั่ง
ไม่กลัว
ไม่กลัวอะไรตรงนี้มีที่รองอยู่เขามีเรือด้วยนะ น่าจะพายเรือได้นะ
ไม่ได้ไม่มี
ถ้าเรากล้านะอ่ะพี่ปื้มขึ้นไปนั่งแล้วขึ้นนั่งได้ไหม
ไม่ได้
ลองดูลองดู
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะตกคลอง
ไม่ตกคลองอะไรมีที่รองนี่พ่อจะพาเดินดูนี่
ไม่เอา
<laughs> ปื้มกลัวครับนี่เป็นตะข่ายที่เราลองลงไปนอนตรงนี้ได้นะเพื่อนๆนี่มี2อันเลยปื้มมาที่
กลัว หนูกลัวหนูกลัวตกคลองอันนี้ดีกว่า
ไม่ตกหรอกอันนี้มันมีตะข่ายอยู่
กลัวดี
<laughs> พี่ปื้มเสียวหนีไป <laughs> พี่ปื้มหนีไปนู่นแล้ว พี่ปื้มไปนั่นโอ้พี่ปื้มอยู่นี่นี่เอง นี่มีข้างบนด้วยนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเคยดูเราเคยพาขึ้นไปข้างบนแล้วครั้งหนึ่งไปดูข้างบนกันปะ
ข้างบนกัน
ไป เวลานี้อาจจะร้อนหน่อยนะเรามาตอนกลางวันเนาะ โอ้พี่ปื้ม
กลัว กลัวเถอะ
ไม่ตกครับก็ขึ้นทีละขั้นทีละขั้น
ไม่เอากลัว
มาพ่อขึ้นด้วยมาไหนพี่ปื้มอยู่ไหนอ่ะ
แต่ไม่
พี่ปื้มไม่กล้าครับมีปลาคาร์ฟตัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆโอ้วิวสวยมาก
กล้าขึ้นอ่ะไม่กล้าขึ้นนี่ดีกว่า
มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ โอ้พี่ปื้มวิ่งไปนู่นแล้วพี่ปื้มรอพ่อด้วย ทำไมครับพี่ปื้มทำไมครับมีดอกไม้ด้วยเหรอ เนี่ยดอกไม้อย่างเงี้ยมีหนอนด้วยนะถ้าเราเจอ เขาจะมีหนอนด้วยนะ
เรือ
โอ้พี่ปื้มเจอเรือโอ้เรือใหญ่เรือใหญ่
โอ้ย กลัวกลัวกลัว นั่งก็ไม่ได้
ระวังตกนะโอ้ไหนจำท่าพายเรือเพื่อนๆดูหน่อย โอ้โห พี่ปื้มพายเรือเป็นเหรอ
เรือเป็น
นี่ดอกไม้เหมือนที่เราเคยปลูกเลยอะดูดิ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกอะไร คุณนายตื่นสาย
กูได้ซื้อท้าย
ดูพี่ปื้มวิ่งไปนู่นแล้ว บรรยากาศเขาดีมากเลยนะเพื่อนๆ โอ้ตรงนี้เขามีกังหันด้วยนะนี่เดี๋ยวพ่อจะเล่นกังหันให้ดู นี่ครับเวลาเขาโดนลมเขาจะเป็นอย่างนี้ ต่อนี่มีคนขันหมุนให้ด้วย มีคนหมุนใบพัดให้ด้วย ปูนี่ครับอ๋อโยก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  พี่ปลื้มหนีไปกินเฟรนช์ฟรายแล้วเพื่อนๆโอ้ตอนนี้พี่ปลื้มกำลังพักกินเฟรนช์ฟรายครับไหนครับ เฟรนช์ฟรายอันยักษ์เลยจิ้มซอสเลยเหรอ โอ้ล่วงแล้วไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้
ตอนนี้กินก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆจะไปดูครับ
พี่ปลื้มจะไปไหนต่อ ไปดูปลาคาร์ฟต่ออีกแล้วเพื่อนๆไหนไหนไหน
งังงังงัง้งัง
โอ สุขใจจริงๆเนาะปลาเนี่ยพี่ปลื้มเนี่ย
อุ้ยเพื่อน
อะไรครับ
นี่นี่ครับรถ
อ๋อรถ น่ามีรถไฟสีเหลืองด้วยนะพี่ปลื้มลืมดูป่ะ
ใช่
เนี่ยรถไฟสีเหลืองเนี่ย รถไฟสีเหลืองเท่มาก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับ
โอ้มีลูกโลกด้วยนะ
ย่า
เอ้ยโอ้มีม้าลาย
ไปด้วย
อ๋อเป็นศาลนะ
มันร้อนอ่ะ
เป็นศาลร้อนร้อนร้อนเดินหลบตรงร่มนี่ <laughs> โอ้ร้อนร้อนร้อน ร้อนขาเลย นู่นเดินไปทางโน้นไปเดินเข้าไปเร็วรีบเดินเดินกิ๊ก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 เลยโอ้ เป็นศาลครับมีม้าลายครับตรงนี้ดูมาดูตรงนี้กัน เด็กๆมาต้องระวังนะครับตรงนี้เพราะติดริมคลองใช่ไหมพี่ปื้ม
ใช่
อาจจะตกน้ำได้นะ
หู ปลา
นี่มีปลาหรือเปล่า
ไม่มี
ในคลองระวังนะ
ไม่มีปลา มีปลาเข็มตัวเล็กๆ
มีปลาเข็มตัวเล็กๆนะเพื่อนๆ
มีปลาด้วยตัวเล็กๆ
มีปลาตัวเล็กขึ้นมาหายใจนะ
ตรงนี้มีปลาไหมปลาตัวเล็ก
มีปลาตัวเล็กๆพี่ปื้มระวังนะครับ มา
ๆเดี๋ยวขอดูปลาเข็ม
อาจจะ สะดุดแล้วล้มตกได้นะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะ
แต่ตรงนู้นไม่มีล่ะ
วันนี้พี่ปื้มไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพมานะต้องระวังนะ
เลย ช่วยส่ง
เอาพี่ปื้มมาเล่นกังหันอีกแล้วเพื่อนๆถึงว่า
ถึง
เอ้าหมุนแล้วหมุนแล้วเสีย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 ว <laughs> อะไรมันหมุนน่ะเหรอ
ไม่รู้เลยกลัว
โอ้น้ำเขาลดเยอะละ โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอพี่ปื้มกลับบ้านก่อนเนาะพี่ปื้มดูไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ